สวัสดีครับเพื่อนๆ วันจันทร์ที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด เวลา สองทุ่มยี่สิบสองนาที สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชม อ่า มีผู้หญิงมาแอดขอเป็นเพื่อนผมนะครับ ซึ่งเราจะให้ดูตรงนี้นะครับ นี่ สองร้อยสามสิบเจ็ด คน พอเป็นเพื่อนปุ๊บ รู้สึกว่าจะดูเยอะๆขึ้นนะครับ ไม่มีโพสต์จะแสดง อ่ะ มาเรามาดูอันนี้ อันนี้ผู้หญิงนี่จะเป็นเกี่ยวกับพนัน เราไม่อันนั้นเนาะ เอ่อ สามร้อยห้าสิบเจ็ด คน
นี่เพื่อนๆวันนี้นะครับ
เพื่อนร้อยเก้าคนนี่แปลกๆนะครับ บาคาร่าไม่เอานะครับ ลบไปเลยนะฮะ ลบคำขอออก อันนี้ private video ลบคำขอออก ดูปิยากร มีเพื่อนห้าสิบคนนะฮะ จะได้เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะฮะว่าถ้ายืนยันไปแล้วจะดูได้เยอะขึ้นไหมไม่มีโพสต์ที่จะแสดงอีกละ อืมโอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ